นี่แม่อยากได้อะไรนะจากซอยสั้น คือคนซอยสั้นเนี่ยค่ะ เป่านิดนึงมันจะเข้ารูป มันจะขอดกันเลย แต่ถ้าสมมติไม่เป่าอ่ะมันจะเหินนิดนึง แต่ว่าเป่านิดนึง การเป่าอ่ะคือดี ข้อดียังไงรู้ไหมคะ คนส่วนใหญ่จะรุ่นเนี้ยจะไม่ค่อยชอบเป่า แต่มันจะมีปัญหาพวกหนังศีรษะ เป่านิดนึงอ่ะใช้ไดร์แบบเล็กๆเป่าจะทำให้รูขุมขนนะคะแห้ง แล้วก็สะอาดขึ้นฆ่าเชื้อ อันนี้คือจะซอยสั้นนะ เอาแน่นะแม่นะ ห้ามร้องนะ
ไม่ ผมมันร่วงเยอะเลยพอจับแล้วมันก็เหลือนิดหนึ่งมัดก็ไม่ได้ได้แต่ข้าวจุกเอาไว้อย่างเดียวอ่ะ ก็เลยอยากจะ
ไม่ได้ตัดกี่ปีแล้วจ๊ะ
ตัด เออ
ผมมันจะร่วงมันจะบาง
เนี่ยผมมันเส้นเล็กด้วยบางด้วยนี่นั่งกินข้าวอยู่
จ้ะ
เออผมว่ามันมาปิดหน้าเหรอ
เดี๋ยวแม่หมอจะจัดการให้นะแม่
เอาบาย
แม่จ๋าหนูจะตัดสั้นให้
<laughs> จ้า
แต่ไม่ได้สั้นเท่าในรูป แต่แม่จะโล่งหน้า หนูรับรองแม่จะโล่งหน้า
โอเค
แต่หนูจะต้องไม่ให้แม่แบบสั้นกุดมาก มันจะดูเป็นผู้ชายไปหน่อยนะจ๊ะ แต่แม่จะโล่ง หนูรับปากนะจ๊ะแต่ก็
จ้ะ
แม่เห็นไหม มันเอาแน่เนาะ จะบอกทุกคนว่า เวลาจะมาตัดผมกับเพชรนะคะ เอารูปมาด้วย มันหมายถึงเพชรอาจจะได้วิเคราะห์ได้ว่าแนวไหน แต่ถ้าสมมติให้เพชรออกแบบให้มันจะเป็นอย่างนี้นะ เหมือนลูกค้าบอกว่ามาซอยสั้นอ่ะ เพชรออกแบบให้เพชรบอกพี่จะตัดสั้นตรงนั้นตรงนี้ให้นะ ตรงนี้เดี๋ยวจะตัดเป็นผมปัด ตรงนี้จะทัดหูตรงนี้ลูกค้าโอเค พอตัดเสร็จลูกค้าไม่ชอบ ลูกค้าบอกชอบตัดตรง ก็จะไหมคะ บางทีการสื่อสารนะมันจะไม่เข้าใจกัน การมีรูปมันเหมือนเรามาเคาะกัน เหมือนเอาเขาเอารูปเหมือนเมื่อกี้มา คอยดูนะมันจะตัดเป็นแบบไหน คือเอาเขาเอาไอเดียเขาครึ่งนึงเพราะเขาต้องการโล่ง แต่เราก็ช่วยออกแบบครึ่งนึง อันนี้ก็เลยอยากให้ทุกคนเอาแบบมา อันนี้ไม่จะคุยกันง่าย รู้ไหมเขามาเพื่อความชอบเรา ให้เราออกแบบให้เหมาะกับเขา แต่เขาอะดูหนังอะยังดูคนละยุค
มีใจบัญชา
นั่นไง
<laughs>
มันไม่ใช่ดูหนังคนละเรื่อง มันดูหนังคนละยุคกัน แต่เพชรอะ ตัดร่วมสมัยได้ อะไรเงี้ย อันจะออกคลิปเรื่องมีแบบมามันจะดี คนที่มาตัดผมกับเพชรแล้วประสบความสำเร็จก็คือ คนที่เอาแบบมานะเขาจะโอเค
ตอนแรกบอกว่ารู้จักทรงสวิกกี้ไหม
นี่ไง ตรงนี้แหละ ไอ้ตรงทวิตกี้ลูกค้าบอกว่าไอ้รู้จักตรงทวิตกี้ จะเล่าให้ฟังนะ มีคนมาบอกว่า ฉันน่ะเรียกว่าตรงซอยสั้น ลูกค้าจะรู้ว่าทวิตกี้ใช่ไหม คนในออนไลน์จะเลือกในทวิตกี้ ฉันเป็นคนเรียนหนังสือ คือเป็นคนที่ไม่ชอบเรียนหนังสือ จำศัพท์ไม่ค่อยได้ สมองไม่ค่อยดี แต่จะเป็นพวก พิเศษนะแม่จะเข้าใจ เนี่ยเห็นไหม เอาตรงมามันก็จะเข้าใจง่ายกว่า ฉัน แต่ผมแม่จะค่อยๆพองขึ้นนะจ๊ะที่หลังจากที่ตัดไปเพราะว่าเรามัดไว้นานเนาะ อาทิตย์ที่สองอะแม่มันจะพองขึ้นมาเลยเพราะมัน มัดไว้นานแล้วมันรีบ
ใช่
แม่สมัยก่อนสาวๆแม่ทำอะไร
โอ้ทำทุกอย่างจะเอาอะไรล่ะไม่ขายตัวแค่นั้นแหละ <laughs>
โอ้แม่พลาด ถือว่าแม่พลาดนะ
<laughs> มาเถอะไปขายตัวแค่นั้นแหละ
แม่พลาดแล้วอันนี้คืองานที่แม่พลาด
โอ้โหถ้าจะขายไปก็คงจะแบบรวยแน่ๆ
โอ้โหดิบดี นี่ความใฝ่ฝัน
<laughs> ไม่มีเลย
inbox มาได้นะทุกคน330 นาที
<laughs>
รีวิวไม่ขึ้นนะ
อืม
อันไหนปากปั๊บปั๊บปั๊บวิวขึ้นหนักมาก
บึบบึบบึบเลย
แต่บางคนมาฉันไม่ได้อยากมาตัดฉันจะมาบอกแกว่าให้เผาๆหน่อยเรื่องปาก แต่ตามทุกคลิป
ตามทุกคลิปดูทุกคลิป
ดู รู้ทุกเรื่อง
อืม อ่า
แม่ดูกระจกนะถ้าแม่เป่าลงเงี้ยมันก็จะลงแต่หนูตัดให้แม่หน้านุ่มเลยเห็นปะมันนุ่มขึ้น
อืม
แล้วรุ่นเนี้ยชอบเสยอย่างเงี้ยก็คือจบละสบายสบายหน้าไหมจ๊ะใช่
ใช่ใช่
ตรงนี้หนูตัดเห็นไหมเปิดหน้าทั้งหมดเลยแต่มันก็ดูนุ่มเวลาไปข้างนอกก็แค่เป่าลงทีนี้เราดูข้างหลังกันนะจ๊ะ อันนี้ทวิตกี้ที่ถูกต้องแต่ปรับให้เข้ากับคนไทยหน่อยปกติพวกทวิตกี้ตัวนี้จะแบนนิดนึงนะคะคนผมฝรั่งแต่ว่าให้นี้ให้ทุยขึ้นมานิดนึงนะทุยตรงเนี้ยกรอบอะค่ะเขามัดไว้นานแล้วมันเหินแต่มันสักเดี๋ยวตัดอาทิตย์นึงก็จะหายทีเนี้ยผมที่เขาอะบันเบาใช่ไหมทุกคนเชื่อไหมว่า2
อ่า
อาทิตย์อะมันจะเริ่มดีขึ้นเดี๋ยวสักเดือนหน้ากลับมาผมเขาก็จะแน่นขึ้นเพราะอะไรรู้ไหมคะการที่ผู้ใหญ่เขาจะเป็นคนที่รำคาญเวลาเขามัดเขาจะชอบดึง
ดึง
พอดึงแล้วหัวมันแบนแล้วมันเหมือนแบบหนังกระติกอะดึงไว้นานๆก็จะเกิดการเบา ผมคนอายุ60-70อะค่ะแนะนำให้มาตัดสั้นเพราะอะไรรู้ไหมคะเวลาเขาก้มสระผมอะ เงยขึ้นมาก็ความดันขึ้นแล้วค่ะก้มลงก็ความดันต่ำอีกค่ะ ค่ะแต่นี่ไหมมันก็จะเป็นชีวิตอย่างเงี้ยใช่ไหมคุณแม่อันนี้ก็สระแล้วสบายอันเนี้ยถ้ารุ่นเนี้ยสระผมใช่ไหมคะตัดเสร็จปุ๊บเนี่ยเงยเงย
<laughs> ใช่ เงยหน้าสระเพราะมันเป็นฝักบัวไงสระบัวฝักบัวมันก็สระง่าย
เงยสระผมสบาย ค่ะ ใช่ไลฟ์สไตล์มันจะเป็นอย่างนี้เห็นไหมแค่เล่าให้สู่กันฟังบางทีคุณจะไม่เข้าใจหรอกถ้าคุณไม่แก่ถ้าคุณไม่มีอายุคุณจะบอกว่ามาแต่มันจะเหินได้ยังไงแน่นอนคุณจะเป็นวัยรุ่นอยู่รุ่นเนี้ยมันไม่ได้เปลี่ยนแค่ทรงผมนะไม่ได้เปลี่ยนแค่เส้นผมมันจะเป็นเปลี่ยนหนังด้วยบางทีหนังมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยเคยเคลื่อนตรงนี้มันพร้อมย้วยนะแม่เนาะ
ยืด
นะคะทุกคนที่ร้านแล้วก็จะมีน้ำชาเสิร์ฟคุณแม่นะคะแล้วก็มีขนมนี้นะคะ
โห อันนี้
เราน้ำชา
นี่ก็สวยนะคะขอกลับบ้านเลยนะคะ
สวย แก้วไป 3,000 จ้ะคุณแม่ ซื้อมา150เธอขนมเนี่ยเลือกให้คุณแม่นะคะรุ่นนี้นะคะเป็นร้าน A diamond salon ทุกคนจะรู้ใช่ไหมว่ามีแต่ผมคนมีอายุใช่ไหมคุณแม่อันนี้ขนมเนี่ยเราหนูเลือกมาให้แม่นะมันมีแร่ธาตุมีโปรตีนมีวิตามินเราเลือกมาให้นะ
อ๋อ เอามา นี่ทานได้ที่บ้าน
แค่อ้าปากเชื่อไหมละลายในลิ้น
ละลาย
ละลายในลิ้นเลือกมาให้แข็งข้างนอกแต่นุ่มข้างใน อันนี้ขนมอันนี้รุ่นนี้จะระวังหน่อยเพราะว่าขนมจะไม่ซ้ำนะคะ
ธัญพืช
รุ่นนี้จะให้ทุกคนระวังหน่อยให้แม่กินเข้าไปแล้วน้ำตามเพราะว่าเดี๋ยวติดคอ ถ้าเด็กชงชาชาค่ะ เราจะแบบชงแบบร้อนมาเลยนะคะ ถ้ารู้สึกว่ามันร้อนไปเติมน้ำเองนะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะคุณแม่เอาลองกินดูลองอมดูเข้าโดนลิ้นปุ๊บ ละลาย แม่บอกว่า
ห้าสหาย
กูไม่น่ามาร้านนี้เลยเนาะมันคุยไม่ยับเลยนะ
อืมชอบ
พี่ถ่ายพี่แทนแม่ดู ไปถือ
คนละคนเลยเหรอ มองหน้า
สวย เด็กลงเยอะเลยค่ะ